สวัสดีครับ อี พี สองครับ ต่อจากรีวิวถอดแล้วก็การ การถอด การล้างครับ อันนี้จะเป็นต่อจาก อี พี ที่แล้วครับ อันนี้จะเป็นการประกอบนะครับ ประกอบชุด bolt action ชุดลูกเลื่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อุปกรณ์สำคัญ ปลอกกระสุนที่เราไม่ใช้แล้ว สองสอง แอล อาร์ ครับอันดับแรกครับ อันนี้ครับ ใส่ ใส่เข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ คืออันนี้มันจะวิ่ง วิ่งรอบได้ครับ อ่า เราจะหมุนไปด้าน ด้านใดด้านหนึ่งนี้ก็ได้ เรา เราไม่ได้ฟิกนะครับ แล้วก็ชุด ชุดเข็มนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเลยครับ จังหวะที่มันไม่ถูกมันจะค้างครับ แล้วก็หมุน หมุนหาครับ อีสานแยก แยกหานะ แยกหาปุ๊บมันจะเป็นสี่ต่อไปก็เป็นสปริงครับ สปริง สปริง recoil bolt ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้คือตัวล็อก ตัว ตัวล็อกเข็มแล้วก็สปริงครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เรา เราจะสวมเข้าไปตรงๆ ช่องว่างตัวนี้จะเป็นให้ ให้ ให้เราเล็งไว้นะครับว่าเรา เราจะใช้ตัว ตัวล็อกคือตัวนี้นะครับ แทงเข้าไป แต่ต้องใช้ปลอกจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ดัน ดันไอชุดสปริงเข้าไป นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราเสียบ เสียบเข้าไปจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เราก็เสียบเข้าไป เสียบ อ่า ให้ ให้ช่องว่างตรงกับรูนะครับ มันจะมีรู รูลักษณะนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงๆ สำคัญก็คือปลอกสองสอง แอล อาร์ แล้วเราก็ดัน เห็นไหมครับ ดัน พอดันเสร็จเราใช้ เขาเรียกว่าตัวดันดัน safe ครับ แล้วก็เป็นตัวล็อกสปริงด้วย เสียบเสียบเข้าไปตรงๆครับ จนกว่ามันจะดังแก๊บนะครับ โอเค แก๊บแล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมันเป็นลักษณะเป็นเงี่ยง ให้ให้เราดันดันจนสุดนะครับ ให้มันดังแก๊บมันจะดังแก๊บขึ้นมา ถ้าดังแก๊บก็คือว่าใช้ได้ครับ ถ้าเราเพื่อความมั่นใจเราก็เช็คเออใช้นิ้ว จับดูครับว่ามันหลวมอะไรไหมอ่าถ้ามันเข้าล็อกมันจะแน่นครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมีมีล็อกมีล็อกมีชั้นของมันครับ ถ้าถ้าถ้ามันหลวมเราก็ถอดใหม่แล้วก็ประกอบใหม่ แต่ว่าถ้าเราเช็คดูมันแน่นเนี่ยก็คือถูกต้องครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก่อนแล้วก็ก่อนจะประกอบกลับก็ผลัก ผลักผลักตัวล็อกลูกเลื่อน ขาล็อกลูกเลื่อนนะครับเขาเรียกขาล็อกลูกเลื่อน ผลักมาด้านขวามือขวามือของเรานะครับปุ๊บ นี่ก็เสร็จแล้วครับ การประกอบ อันนี้ชุด ชุดพานท้ายครับ อันนี้โกงไก่ ลำลำภายในจะเป็นลำกล้องแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับแยงทะแยงเรียบร้อยแล้วก็ เหนี่ยวไกค้างไว้นะครับเหนี่ยวไกค้างไว้ปุ๊บ เราก็จับในลักษณะนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไปแล้วก็ผลัก แล้วเราก็ปล่อยปล่อยไกปล่อยไกแล้วเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เราก็เช็คว่ามันลั่นไกได้จริงไหมอ่าปุ๊บโป้ง อ่า ตบ safe ได้ไหมนี่ครับ safe safe ปุ๊บ ซี แซด จะแข็งนะครับไม่เหมือนรุ่นอื่น safe ถ้า safe ได้ก็คือได้ครับ การใช้งานครับ ก็ไม่มีอะไรมากเก็บเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าเมื่อคุณ ไปล่าสัตว์หรือว่าไปยิงเข้าสนามซ้อมเสร็จเนี่ยเมื่อ ก่อนจะเก็บเข้ากล่องอะไรต้องทำความสะอาดเสร็จ เพื่อเพื่อไม่ให้เอ่อ อะไร ชุด ชุดเอ่อกลไกด้านในมันล้า มันจะมีไอ้เขาเรียกว่าพักไกพักไกผ่อนไก ถ้าถ้าถ้าเราไม่ไม่ผ่อนไกนี่ เราอาจจะเผลอเผลอง้างนกค้างไว้นี่จะทำให้นกปืนเราล้าครับ จะทำให้ปืนมีความเสียหาย เรา เราก็แค่กระชากครับ กระชาก เหนี่ยวไกค้างไว้ แล้วเราเหนี่ยวไกค้างไว้จนสุดดัน แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยไก นะครับ เอาใหม่นะครับ กระชากเหนี่ยวไกค้างไว้ ดัน ดันให้สุดแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยไก มันจะเป็นการพักไกครับ ครับ เป็นการ save ไก save ปืนอะไรของเราด้วยครับ ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สนับสนุนช่อง อาทิตย์Gunnerครับ